มาแล้วก็ถ่ายเลยจ้า
ชาวราศีมีนอ่ะไฟแลบเลย อินทราเทพเห็นไหมคะ
อืม
เรื่องงานก็จะเจองานไฟไหม้แน่นอนเห็นไหมงานรวดเร็ว งานที่ต้องแข่งขันค่อนข้างสูง
ครับ
งานที่ต้องมีความกระตือรือร้นสูง
อืม
นะคะ มีความ active สูง อาจจะต้องเหมือนแบบโอเค อาจจะต้องมีการแบบอ่าแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเล็กๆในเรื่องงานนะคะ แต่ด้วยถ้าเป็นคนที่สะสมบุญมาดี
อืม
นะคะ หรือมีความรู้ดีเนี่ย จะได้พัฒนางานแบบเยอะมาก จะได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะ
ครับ อ่า
คนที่รองานก็จะได้งานใหม่ แต่ว่าช่วงแรกอาจจะค่อนข้างยุ่งนิดนึงแต่ว่าพอปรับตัวได้เนี่ย
อืม
ใจตัญญาเนี่ย The Golden Avatar มันแปลว่าพัฒนาในทิศทางที่
ที่ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด
อืม ครับ
ไม่ใช่ดีขึ้นธรรมดานะ ดีขึ้นแบบเห็นได้ได้ชัด
อืม
เป็นงานด้านเดิมหรืองานด้านใหม่คะ
ค่ะ อ่า จะบอกว่างานด้านเดิมแต่พัฒนาให้ดีขึ้น
อื
อืม
มเตรียมไว้นะคุณอะเตรียมไว้ <laughs> เดอะแก๊ง
มันเป็นงานด้านเดิมแต่ว่าเราพัฒนางานเหมือนแบบ เชื่อไหม ไม่ไม่มีอย่างนี้นะ
อืม
ไม่คิดว่าจะได้เกิดบริษัทอาจจะได้เปิดต่อไป อันนี้พูดจริงๆ เพราะว่าเหมือนเราเชี่ยวชาญมานานแล้วอะเรารู้สึกพอมันเยอะมากเนี่ย เหมือนทำกันเล่นๆอะมันแบบ เอ๊ะ มันไม่ มันไม่ลงล็อกอะเรื่องเงินแน่นอนเลยค่ะ
อืม
อย่างที่บอกเลยค่ะ ไฟแลบ เงินจะเข้ามา อย่างที่บอกเข้ามาเร็ว
อืม
แต่ออกค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินเนี่ยต้องใช้สติ เห็นไหมใช้ความรอบคอบในเรื่องของการใช้เงิน
ครับ
เหมือนกันอะเหมือนการลงทุนทำธุรกิจเหมือนกัน เห็นไหมคะ อ่า พอเราแบบใช้เงินเยอะในการลงทุนในช่วงแรกๆเนี่ย แต่ผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาเนี่ย มันก็จะค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่าเหมือนเหมือนแบบเราลงทุนไปเยอะแรกๆเราใจหายไง
อืม
เพราะว่าโอ้โหเนาะเหมือนใจมันกล้าในการลงทุน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเรื่องเงินก็อาจจะต้องมีความรอบคอบอ่ามีการวางแผนที่ดี
อืม
แล้วมันจะได้ผลตอบแทนและมีประสิทธิภาพที่ดีนะคะ เรื่องความรักมีคนเข้ามาแต่ว่าอาจจะเจอเจอคนที่ต้องดูเนี่ยอาจจะเจอคนที่ยังมีศีลไม่เสมอกัน
อ๋
อืม
เออเพราะว่าไพ่พระเจ้าเนี่ยแล้วเราดูไพ่องค์เทพเราต้องบอกว่าคนที่เข้ามามันมีนะ
อ
มีคนเข้ามาลุมจีบเต็มเลยแต่มันมันต้องเลือกเลยอะเพราะมันอาจจะเจอคนที่นิสัยยังไม่เข้ากันหรือว่า
อืม
อืม
ศีลยังไม่
ไม่เสมอกัน
ไม่เสมอกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูไปก่อนสำหรับคนโสด คนที่มีมีคู่อยู่แล้วก็เหมือนแบบโอเค อาจจะยุ่งมาก อาจจะทำทั้งงานประจำแล้วก็ธุรกิจเสริมไม่มีเวลานะคะแต่ว่าก็ถือว่ายังเป็นเพื่อนคู่คิดที่ดี
ไม่มีเวลา อืม
อ๋อ
อืม
เพราะว่าไพ่พระเจ้ากับไพ่เจตัญญาเหมือนแบบปรึกษากันได้
เสริม เสริมกัน
อ่าเสริมกันได้เป็นเพื่อนคู่คิดแต่แค่มันไม่มีเวลาค่ะ
อืมสุขภาพ
นะคะสุขภาพสุขภาพระวังค่ะ ระวังช่วงนี้ไมเกรนนะคะหน้ามืดเป็นลมอ่านะคะ
อืม เออใช่
ต้องระวังช่วงนี้หน้ามืดเป็นลมไมเกรนต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำบุญเสริมดวงแนะนำให้ไปไหว้พระประธานพระใหญ่
ครับ
นะคะอย่างเช่นพระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธรนะคะ
อืม
อ่า
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคค่าไฟอ่าบริจาคค่าน้ำที่วัดเพื่อเป็นการเสริมดวง